ถ่ายคลิปเอานะครับฝากพ่อแม่พี่น้องนะครับสำหรับพ่อแม่พี่น้องมือ ที่สิเข้ามาในวงการงัวนะครับ ฟรีดาวแถมวัวว่าสันอ้ายสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ครับผมมาจากเต้นไหนครับนี่ครับ
เป็นอารยะยนตกิจนะครับอยู่นี่แหละครับประตูชัยนี่แหละครับผม
ครับ ครับผม
ครับวันนี้เขาก็มีรถกระบะซึ่งนำมาให้ลูกค้าได้เบิ้งนะครับ หรือลูกค้าที่มาซื้อนะครับวันนี้เขาซื้อกระแถมงัว
ครับผม ครับผม
มูลค่า20,000 กว่าบาทนะครับ
20,000 กว่าบาท
ซื้อรถไปเอางัวไปนำเลยครับผม
ครับ ครับผม
ครับผม
บ้านนี้ ติดคอกติดหยังแห่น้ำปะ
ติดคอกครับตามหน้าลูกค้ามาติดคอกกับใส่คอกไปยังสี่แหละครับมีคอก
เป็นรถมือสองได้นะ
เป็นรถมือสองครับรถมือสองกับเต็นท์อารยะยนตกิจนะครับของเขาออก
ครับผม ครับ
มีหลายสาขานะครับมีอยู่ในภาคอีสานนี่
ครับ ร้อย
20ครับร้อยเอ็ดมีสองสาขาครับคือว่า
อยู่หม่องใดแน่ไอ้
อยู่บ้านโนนเมืองนะครับทางมาจากสารคามเป็นหนึ่งแล้วครับแล้วก็นี่ครับแยกประตูชัยไปนี่แหละครับ
ครับผม ครับผม ครับผม
สองสาขาแล้วก็อยู่สารคามโกสุมก็มีครับผม
ครับผมเบอร์โทรเบอร์หยังไง
แล้วก็ เบอร์โทรนะครับโทรหาผมได้เบอร์ 0895757474 นะครับ
พาไปเบิ่งจากคันแน่ไอ้บัดนี้ครับผมครับผม
ครับผมเชิญเลยครับผม ครับ
จังคันนี้ได้ไอ้นี่
เป็นโตโยต้ารีโวครับผม
โตโยต้า ครับผม
ครับโตโยต้ารีโวปี2000น่าจะปี 2020 นะครับตัวนี้
ครับผม
นะครับราคาอยู่ประมาณ 480,000 ครับ
480,000
นะครับจัดได้เต็มลูกค้าก็เอางัวไปนำ
ครับผม
นะครับบ่ลูกค้าบ่ต้องใส่เงินดาวน์เจ้าบาทนะครับ
ครับผม
บ่ต้องใส่เงินดาวน์ต่อคอกให้
ครับ
นะครับถ้ามีนั่นก็เอางัวไปนำเลย
ครับผม
นะครับ หรือลูกค้าบ่ทันได้มักคันนี้หรืออยากได้ก็ไปเบิ่งอยู่สาขาก็ได้ครับมีหลายสาขา
ครับผม สมมุติว่าคันนี้ ควันสิตกเดือนเท่าใดไอ้
ผ่อนตัดตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 8,000 ครับ
ครับผมประมาณ 8,000จักปีไอ้
ประมาณ 8,000 ได้ครับ 84 งวด 7 ปีครับ
ครับผมเอาอีกคันนี้เบิ่งบัดอีซูซุบัดนี้
ครับตัวนี้ อีซูจีแม็กนะครับปีนี้ปี21รถเพิ่ง2
ครับผม
ปีครับไม่บ่หลาย
ครับผม
ไม่บ่หลายครับตัวนี้มาเราซื้อไปยังสี่ไปเขาต่อคอกให้เรียบร้อยนะครับ
ครับผม
ต่อคอกให้เรียบร้อยสามารถที่จะเอาไปบรรทุกหรือใส่งานอาจจะบ่แลนงวดไปแลนอย่างอื่นก็ได้ครับ
ครับผม
นะครับอันนี้เป็นโปรโมชั่นพิเศษ ซื้อรถก็คือบ่ต้องใส่เงินดาวน์จักบาทครับ
อืม
จัดสัญญากับธนาคารนะครับแล้วก็เฮา
ครับ
ผ่อนไปเลยนะครับแล้วก็มีของแถมมาขึ้นนี่แหละครับ
ครับผม ครับ
หรือจะบ่เอาบ่อยากได้งวดดอก
ครับ
อยากได้เป็นส่วนลด
ครับผม
ได้ครับผม
ครับคันนี้ตกอยู่ประมาณ
มา120,000ครับตัวนี้ครับ
งวดละเท่าใดไอ้
งวดอยู่ประมาณ 8,000 กว่าประมาณ 9,000 ครับตัวนี้
84คือกันเนาะ
84กันครับ 84
ครับผมเสริมแหนบไป
ตัวนี้ยังบ่เสริมเนี่ยมาครับแต่ว่าเสริมกับพวกนี้เขาเสริมเนี่ยให้ได้ครับ
ครับผม ครับผม
ครับเบิ้งก่อนก็ได้ครับ ตัวนี้ยังเป็นรถเดิมๆมาอยู่ครับนะครับเพราะว่าลูกค้าอาจจะยังบ่ทันได้บรรทุกหนักนะครับ
อืม
ถ้าเกิดนั้นเขาก็เสริมเนี่ยมีบริการให้ได้ครับ
ครับผม รถ ขี่บ่ทันแต่งกับมีนะ
รุ่นนี้เป็นตัวรีโวครับตัวนี้แต่งมาแล้วครับ
ครับผมแต่งมา
แต่งมาเดี๋ยวนี้ลูกค้าอยากใส่แบบนี้ก็ได้ครับ
ครับผม
มีหลากหลายรุ่นที่
ขี่ไปถ่ายคลิปขี่ไปถ่ายเบิ่งว่าน้ำของนะอ้ายเนาะ
ครับผมได้
ครับผม
ครับมีรถแบบแต่งแบบสไตล์วัยรุ่นเลยครับลงแม็กให้อย่างดีครับ
นี่ครับ ครับผม ตัวนี้ตกเดือนละเท่าใดอ้ายค่าพัน
ตัวนี้ราคากะเพิ่มขึ้นมาอีกก็ประมาณจะ 9,000 กว่าบาทบ่ขามมือนะครับ
9,000 84คือกัน
84กัน
ครับผม
ครับ
เดี๋ยวได้บางหันผมเห็นนั่นนายห้อยใหญ่เพิ่นดัน เขตใส่ละอานนท์ ครับผม เคสนี่ดันสุดๆเลยเด้ออ้ายเด้อนั่นผ่านเครดิตดีคักนั่นนายห้อยนุ่น
ครับ
ได้
งัวงามนะครับ
แม่
ดันให้สุดรถรับรองเครดิตดีห้อยนุ่นนะ
หอยนุ่นนะเจ้
ครับผม ครับผม ครับผม
มีทั้งหลากหลายนะครับมีรถเก๋งรถกระบะนะครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะครับรถเก๋งที่กับ
ครับผม ครับผมเมื่อกี้ผมแซวห้อยนุ่นนะครับห้อยนุ่นงัวงามเครดิตดีครับ
ถูกๆครับ
<laughs> แต่ว่าในห้อยเฮาอัน มันสิดันผ่านว่าอ้ายเช็ค statement เช็คหยังกันบ่เนี่ยเอา
กับเบื้องต้นก็ถ้ามีอาชีพมีเลี้ยงงัวเลี้ยงหยังชัดเจนบ่ได้นั่นก็ครับบ่มีปัญหาครับ
กับ ผมเนาะ
ง่ายๆครับมีบัตรประชาชนมามีเนี่ยครับได้ครับเลี้ยงงัวเฮายิ่งซุมื้อได้เลี้ยงงัวสี่หาตัวจังซี่ครับ
แต่
ออกได้งานเลยครับแต่มีอาชีพเกษตรกรนำ
ผ่านแล้วครับ ครับ อาชีพเกษตรกรนะครับ
ครับผม
ออกได้งาน
งานผ่านง่าย
แต่ว่านายห้อยเพิ่นเงินดีคักอีหลีเด้แต่ว่าเพิ่นสิเอาเงินเข้าบัญชีบ่ซำนั้นซอยดันเนาะอ้ายเนาะ
ครับ บ่ได้ใส่ statement หรอกครับซุมื้อ
เนาะ
แม่นครับส่วนมากเกษตรกรบ่ค่อยได้ใช้สมุดบัญชีครับ
นี้ง่ายครับแม่นบ่ใส่
แม่นครับ
คือใช้สมุดบัญชีก็เป็นแบบพนักงานเงินเดือนพนักงานบริษัทถึงจะใช้สมุดบัญชีครับแต่หากเป็นเกษตรกรบ้านเฮาเลี้ยงวัวเฮ็ดนาบ่ต้องใส่
ครับผม
ครับมีโฉนด
statement ครับ
อืม
ที่ดินจักที่หาไรเลี้ยงงัวน้ำที่หาโตจริงๆกับบ้านแล้วครับงวดประมาณซ้ำเนี่ยครับ
ครับผมเครดิต
7-8 พัน
ที่ฟรีดาวน์ผมถามเนี่ยอั่นใส่คนค้ำบ่อ้าย
ขึ้นอยู่กับเครดิตของลูกค้าครับบางรายถ้าเกิดว่าสมมติเขามีอาชีพที่มันชัดเจน
อืม ครับ
มีรายได้ชัดเจนมีหยังก็บ่ต้องใส่คนค้ำก็ได้ครับ
แต่ขันเฮามีเงินแหน่เฮาอยากดาวก็ได้
ได้ครับยิ่งดีเลยครับ
แม่นครับ
ครับผม
ผม ยิ่งดีเลยครับดาวหาหมื่นดาวแสนหนึ่งเดี๋ยวเขาจะได้งวดถือลงสิก็ได้ครับ
<laughs> ครับผม ครับแมนนะครับครับผม
เนาะครับได้ครับ
ขอบคุณหลาย ๆ ผมเห็นแต่ในเฟซผูกเฮาว่าซื้อรถแถมงัวมื้อนี้ฝากพี่ฝาก
นั่นครับนี่เจอแล้วครับของแต่ที่ออกข่าวนะครับอารยะยนตกิจนี่แหละครับซื้อรถแถมวัวจริงๆครับวันนี้มากแต่ลูกค้าอยากได้วัวก็อยู่ใน
ครับผม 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 ครับผม
ตลาดนี่ครับพาไปเบิ้งเลยครับมูลค่า
ครับ
20,000 กว่าบาทครับใส่รถไปเลยครับ
ครับผม ครับผม
นะครับผม
เอาเบอร์โทรอีกรอบหนึงไง
เบอร์โทรครับ 0895757474 นะครับที่อารยะ
เต้นเฮาอยู่ร้อยเอ็ดอยู่ไส
อยู่ประตูชัยเลยครับประตู
บ้านประตูชัยทางออกไป
ครับ
ชัยครับอยู่บ้านโนนเมืองกับพี่ครับ
ทวัดบุรี
ครับผม ขอบคุณหลาย
นะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ๆนะ ครับผม
ขอบคุณครับ